เขาไม่อยากคุยกับคุณแล้วหรือเปล่า ช่วงนี้ตอบน้อยตอบช้า คุณอาจจะมีความสงสัยในเรื่องนี้นะคะ อาจจะบ่นๆกับเพื่อนว่าช่วงนี้เขาดูตอบน้อยตอบช้าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแม่วิทวิทนะคะ จะมาไขคำตอบให้กับทุกคนเองว่า สาเหตุที่เขาตอบน้อยตอบช้าเนี่ย เป็นเพราะว่าเขาไม่อยากคุยกับคุณ หรือตัวเขาเองนะคะ ไม่สะดวกที่จะคุย แต่ยังอยากคุยอยู่ อ่ะ ไม่แกล้งนะแม่ แม่ไม่เลี้ยงไข้หนูนะคะ หนูขอแบบเด็ดเด็ดแซ่บๆ หนูขอแบบให้มันตัดสินใจได้อะ อ่ะ ได้ค่ะลูก เอาแบบแสบๆคันๆเนาะ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้ตรงแค่ 20% พอนะคะ ฉันไม่ใช่หมอดูที่แม่นที่สุดในโลกเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ใช้วิจารณญาณนะคะ ดูจากลัคนาราศีเธอ ถ้าเกิดมันตรงนะคะ ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เธอก็ไปต่อกับฉันค่ะ ก็มีสิทธิ์ตรง 80 แต่ถ้าไม่มีก็คือตรงแค่ 20 เธอคิดอะไรมาก เหมือนเล่านิทานอะ อ่ะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข1นะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ ลงท้ายด้วยเลข1นะคะ พฤษภกันมังกรค่ะ 55 25 มีนกรกฎพิจิกนะคะ 44 24 มิถุนตุลกุมค่ะ สุดท้ายนะคะ 33 23 30 31 นะคะ เมษสิงห์ธนูนะจ๊ะ หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิทวิทได้เลยนะคะ ดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าดิฉันนะคะนะ หน้าดิฉันอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นแหละค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ นี่นะคะ รอคิว1วันนะคะ คงจะไม่นานเกินไปเนาะเธอ ส่วนใครที่แบบคิวด่วนนะคะ คิวด่วนรอ1ชั่วโมงจ้า มาดูกันนะคะ สาเหตุที่เขาตอบน้อยตอบช้าเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากคุยกับหนูหรือเปล่าคะ เขาแบบเขาเบื่อหนูแล้วหรือเปล่าคะ หนูกำลังเว่นเวอร์เพอร์เจอร์ค่ะแม่ แม่ช่วยด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ช่วยนะคะ อะไรเอ่ย ได้ Temperance อุ๊ย อุ๊ย น้องอูด อูดวูดนะคะ Temperance นะคะ The Lovers Four of Pentacles นะคะ Ten of Wands ค่ะ อันสุดท้ายได้ Nine of Pentacles โอเค ความเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดแบบชัดเจนมากๆ ชัดแบบ Full HD นะคะ ชัดแบบ 4K นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ตอนแรกเนี่ยเขาออกตัวแรงนะคะ เหมือน love bombing เลยแบบรักเธอหลงเธอแบบจุบจุบจูบูเธออยู่ไหนทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ ตอบเร็วแบบเร็วมาก บางทีมาตามเธอด้วยซ้ำเธออะสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ แบบมากๆมากๆแม่ คือตอนนี้น้อยลงแบบแทบจะแบบแทบจะไม่ได้คุยกันแล้ว เหมือนแบบหนูคุยกับก้อนหินนะคะ ใช่ค่ะ เขาดูเงียบดูนิ่งดูแบบไม่ใส่ใจไม่ดูแลไม่สนใจเงียบเงียบจริง เงียบแบบเหมือนอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ช่วงนี้สาเหตุที่เขาเงียบใช่ไหม มีไพ่ต่อมานะคะว่ามันมีเรื่องอุปสรรคเรื่องเกี่ยวกับเขาเป็นเดอะแบกเธอ เขาอาจจะแบกอะไรในบ้านอยู่นะคะ เช่นภาระนะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ การรับผิดชอบนะคะ หรือว่าอาจจะมีงานค่อนข้างที่จะเยอะด้วยช่วงนี้นะคะ ไม่มีใครมาช่วยเขาเลยค่ะ เขาทำอยู่คนเดียวเนี่ย เขาแบกอยู่คนเดียวเลยนะ ทั้งแบบเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะคะ เรื่องการดูแลคนในครอบครัวนะคะ เรื่องงานนะคะ อะไรทุกอย่างอะ ต้องเป็นคนของคุณเท่านั้นที่ทำมาเธอ คนอื่นเขาไม่ยอมทำไง เดอะแบกคนนี้เลย อยากจะใช้เวลาที่เหลือนะคะ หลังจากการทำงาน หลังจากไปแบกชาวบ้านมาเรียบร้อยแล้ว นอนจ้ะ เขาต้องการนอนจ้ะนะจ๊ะถามว่ามีคนอื่นไหมฉันว่าไม่นะเขาดูจะนอนนะคะสาเหตุที่เขาเงียบที่เขาแบบคุยน้อยอะไรแบบเนี้ยช่วงนี้เขาไม่อยากคุยกับใครค่ะกับเธอเขาก็ไม่คุยค่ะกับคนอื่นเขาก็ไม่คุยเหมือนกันช่วงนี้นะคะสิ่งที่เขาจะคุยนะคะคือหมอนผ้าห่มเตียงค่ะเขาจะนอนนะคะเข้าใจปะคนมันเหนื่อยจากการทำงานนะเธอคนมันเหนื่อยจากการเป็นเดอะแบกอะคนมันเหนื่อยจากแบบภาระหน้าที่อะเธอกลับบ้านปูฉันจะนอนแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยนะคะอ่ะแล้วดูซิว่าแล้วความสัมพันธ์หนูกับเขาอะมันจะกลับมาแบบมาพูดคุยกันได้ไหมคะแบบพูดคุยแบบปกติเหมือนแบบเมื่อก่อนที่เขาเคยทำให้หรือว่าแบบให้มันดีขึ้นกว่านี้หน่อยอะที่แบบเธอไม่ต้องนอนทั้งวันอะได้ปะอ่ะนะคะเดี๋ยวให้พี่ไพ่นะคะ Affirmator นะคะ ตอบให้นะจ๊ะอุ๊ยไพ่อันเนี้ยคือน่ารักเธอแล้วราคาแบบค่อนข้างที่จะแบบดีมากๆเลยใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาฉันนะเธอคือมีเป็นพันคนแล้วมั้งลูกศิษย์แม่เนี่ยไปซื้อตามได้นะเธอราคาแบบไม่ถึงใบเทาอะเพราะปกติอะไพ่อะราคาน้องจะแพงเนาะอ่ะไปตามนะคะดีมาก ไหนดูซิ ส่งใครนะคะต้องการที่จะเรียนกับแม่นะคะอยากจะเรียนดูดวงเจาะใจนะคะเจาะใจเขาคนนั้นนะคะแบบหนูขี้เกียจต่อคิวค่ะแม่เพราะว่าหมอดูส่วนใหญ่อะต่อคิวค่อนข้างนานนานหนูก็ไม่รู้ว่านานทำไมอะไรแบบเนี้ยอ่ะเขาอาจจะคิวแน่นก็ได้เธออ่ะเธอเปิดเองปะล่ะถ้าเปิดเองนะคะลงเรียนกับดิฉันได้นะคะจะมีแบบสดกับแบบแห้งแบบสดคือแพงมากเธอขอคนแบบจริงจังเพราะว่าราคาคือแบบขนลุกซู่เลยเธอขนลุกจริงๆแต่ฉันตั้งใจสอนเพราะว่าฉันมีคนเดียวเท่านั้นที่สอนเธอนะคะสำหรับการสอนสดครั้งนี้ฉันไม่ได้แบบมีคุณครูคนอื่นมาช่วยสอนเนาะอ่ะแถมไพ่ยิปซีไปด้วยนะคะแถมการตลาดไปด้วยนะคะว่าพูดยังไงให้คล่องๆแบบแม่เนาะนะคะแล้วก็จะมีแบบการดูพื้นดวงของตัวเธอเองแถมไปด้วยนะคะส่งใครที่แบบแม่ขาหนูไม่อยากจะได้ราคาขนลุกซู่ค่ะหนูได้ในราคาย่อมเยาได้ไหมได้นะคะมีโปรดาวย้ายด้วยราคาปกติของแบบแห้งนะคะสอนแบบแห้งคือ2ใบเทาแล้วก็โปรดาวย้าย16ใบแดงนะคะไปถามพี่แอดมินว่าเข้าข่ายไหมนะจ๊ะแม่อัดคลิปเอาไว้ให้แล้ว8คลิปนะคะเรียนได้ทันทีนะคะหลังจากที่จองนะจ๊ะอยู่ที่หน้าดิฉันมาดูกันนะคะ The Lover Five of Cups นะคะ Seven of Wands ค่ะ Ace of Swords นะคะ The Sun นะคะดีขึ้นได้นิดนึงเธอแต่จะกลับไปดีเหมือนเดิมแบบที่เธอคาดหวังมันไม่ได้เธออันนี้คือตัวตนของเขานะคะแล้วตัวเขายังเจอภาระหน้าที่อยู่ก็จะดีขึ้นนะคะประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนนี่แหละเธอที่เขาจะดีขึ้นนะคะจริงๆอะประมาณปลายปลายตุลาก็มีการพูดคุยกันมากขึ้นแหละแต่ถ้าเกิดคาดหวังว่าจะเป็นเหมือนเดิมมารักมาโอบอุ้มมาดูแลเอาใจใส่ไม่มีเธอเพราะตอนนี้ภาระเขาเยอะมากเธอเขาคุยกับเธอเยอะที่สุดแล้วแล้วเขาจะคุยมากขึ้นกว่านี้ในช่วงเดือนที่แม่บอกนะคะถ้าคุณรับได้นะคะก็ไปต่อได้แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ไม่ใช่ก็เปลี่ยนความสัมพันธ์ไปเป็นเพื่อนค่ะเขาอะไม่ได้มีคนอื่นนะเขายังชอบเธออยู่นะแต่เขาไม่มีเวลาให้เธอก็ลองดูแล้วกันว่าเธอจะเลือกคนแบบนี้ไหมแต่เขามีอนาคตให้เธอนะอ่ะเลือกเองเลือกเองใครชอบพิมพ์คำว่าวิทวิท เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ในตอนนี้เวลานี้นะ เอาวันนี้นะคะก็มาพบกับแม่witchwishนะคะ ใครผ่านมาเจอคลิปแม่นะคะ ก็มีโอกาสตรงประมาณ 20% เธอ ส่วนใครนะคะ มีวันเกิดดังต่อไปนี้นะคะ ก็จะตรงประมาณ 80% ไปเลยนะจ๊ะ ขอดูหน่อยเธอว่าเขาคนนี้รู้สึกนึกคิดอะไรยังไงกับเธอ ดูได้ทุกสถานะนะคะ แต่คุณจะต้องมีคนคุย คุณต้องมีแฟน คุณต้องมีคนที่จีบอยู่เธอ ไม่อย่างนั้นอะฉันไม่สามารถที่จะจับคู่เธออะกับคนคนนั้นได้ คนนั้นคือใครเหรอแม่ อันนี้ฉันก็ไม่รู้ เธอจะต้องมีคู่นะคะ หรือต้องมีคนที่คุยอยู่นะจ๊ะ อ่ะ มาดูกัน คนที่เกิดอยู่ในวันที่ 1 4 14 24 นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ 4 ค่ะ 14 24 นะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ 2 12 22 นะคะ คนเกิดอยู่ในวันจันทร์นะคะ เราก็ราศีมีนเธอ 55 25 นะคะ พฤษภนะคะ ต่อมานะจ๊ะ คนเกิด 44 24 อีกแล้วเธอ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ 99 29 เมษสิงห์ธนู 88 28 นะคะ มีนกรกฎพิจิก หากใช่ไปต่อกับแม่witchwishได้เลยนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าดิฉันตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทักทายมาได้นะคะ รอคิว 1 วันค่ะ ส่วนคิวด่วนนะคะ รอ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเธอ อ่ะ มาดูกัน เขาคนนี้นะคะ นึกถึงหน้าเขาไว้ดีๆนะคะ เราจะได้ไปเจาะความรู้สึกของเขากันนะจ๊ะ Ten of Pentacles นะคะ เขารู้สึกไงกับคุณ Two of Swords นะคะ Knight of ขอโทษค่ะ King of Cups นะคะ แล้วก็ Seven of Pentacles เธอ ต่อมานะคะ ได้ The Emperor เธอจริงๆอ่ะ ตัวเขาเองอ่ะ มีความรู้สึกดีๆ มีความรู้สึกมั่นคงให้กับเธอนะ แต่คนคนนี้ฉันจะบอกให้ว่าไพ่อีโก้สูงแบบสูงหนักมากๆขึ้นมานะคะ นะ คือใบนี้นะ เขาเป็นคนที่อีโก้สูง เป็นคนปากหนักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสนะคะ เรื่องเกี่ยวกับคำสัญญานะคะ หรือว่าถ้าเกิดคุณสัญญาอะไรกับเขาไปอ่ะ คุณต้องทำให้ได้นะ ส่วนการที่เขาสัญญาอะไรกับคุณอ่ะ เขาก็จะพยายามทำให้ได้เหมือนกัน แต่อาจจะล่าช้านิดนึงนะคะ นะ ตอนนี้นะคะ เขามีความมั่นคงกับคุณมากขึ้น ในตอนแรกเธอ เขาอาจจะไม่ได้แบบชอบเธออะไรขนาดนั้นเธอ เขาอาจจะแค่แบบ เอ้ย คุยๆก็เท่านั้นแหละ ไม่ได้อะไรจริงจังนะคะ แต่พอเวลาผ่านไปนะคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะสามารถที่จะเป็นตัวตึงในความสัมพันธ์ได้เธอ เพราะอะไรรู้ปะ คุณเป็นคนที่น่ารักสดใสอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ แล้วเขาอะอยากจะดูแลเธอมากๆเลย บางครั้งนะคะ เขาก็เห็นเธอเป็นเด็กน้อยน่ารักนะคะ บางครั้งเขาก็เห็นเธอว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความโตนั่นเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งโปรไฟล์เธออะค่อนข้างที่จะดีในสายตาเขานะ เขายังขอศึกษาดูใจกับเธอไปอีกสักหน่อยได้ไหม เพราะบางครั้งอะเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเธออะตกลงเป็นเด็กแอ๊บแบ๊วหรือว่าเธออะโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ อ่ะ ขอดูซิว่าเขามีความรักความชอบอะไรให้กับคุณบ้างไหมนะคะ นึกถึงหน้าเขานะจ๊ะ เขามีความรักความชอบอะไรให้ลูกสาวลูกชายของแม่witchwishบ้างไหมคะด้อมของแม่นะคะแม่ตั้งชื่อให้แล้วนะชื่อลูกไฟนะคะนะลูกไฟนะคะเพราะว่าแม่คือน้ำมันนะจ๊ะอ่ะมาดูกันนะคะว่าเขาคนนี้มีความรักความชอบหรือความอะไรให้หนูบ้างคะแม่ใครอยากจะเรียนดูดวงกับแม่นะคะมีทั้งแบบสดและแบบแห้งแบบสดนะคะแม่จะแถมไพ่ยิปซีของแท้นะคะอันนี้ไปแต่เป็นกล่องใหญ่นะเธอราคาก็ค่อนข้างที่จะแบบแรงเธอแล้วก็เรียนทั้งหมด10ชั่วโมงนะคะ10ชั่วโมงเธอสามารถแบ่งเรียนได้แบบวันละ2ชั่วโมงวันละ1ชั่วโมงก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าเธอจะนัดกับแม่นะจ๊ะแล้วแม่ก็จะแถม การตลาดไปด้วยนะคะแถมการจัด wallpaper ไปด้วยค่ะแถมแบบจุกๆไปเลยเธอสามารถ video call คุยได้นะคะแบบสดส่วนแบบแห้งนะคะแม่อัดคลิปเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ8คลิปนะคะสามารถลงเรียนได้ทันทีค่ะก็ใช้ประมาณ2ใบเทานะคะแบบแห้งนะจ๊ะแล้วก็มีโปรดาวย้ายด้วยนะคะสำหรับคนที่มีวันเกิดจุดๆๆนะจ๊ะก็จะได้16ใบแดงกดที่หน้าดิฉันนะคะแบบแห้งเรียนทันทีค่ะแบบสดนะคะคุณต้องรอคิวเพราะว่าดิฉันมีคนเดียวเท่านั้นนะจ๊ะในการสอนน่ะอ่ะมาดูกันรักชอบหรืออะไร The Moon ขึ้นมาใบแรกเลยเธอทำไมอ่ะอ๋อ Two of Swords นะคะ Ace of Pentacles เธอ Seven of Swords นะคะอันสุดท้ายได้ Five of Pentacles เธอเขายังไม่ได้รักเธอแบบไม่ได้รักแบบเต็มร้อยอะเพราะว่าอะไรรู้ปะ เธอยังมีความแบบคล้ายๆกับคนรักเก่าของเขานะคะในอดีตที่แบบเคยทำให้เขาเจ็บอะเขาก็เลยกลัวมีความกลัวตรงนี้เกิดขึ้นนะคะในใจเขานะถามว่าเป็นความชอบได้ไหมแม่เป็นความชอบได้นะคะแต่เป็นความชอบเนี่ยคุณจะต้องทำให้เขามั่นใจมากกว่านี้หน่อยนะเธอเพราะคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างขี้หวาดระแวงด้วยถ้าเกิดเธอแบบมาหายๆอะไรแบบเนี้ยเขาจะคิดว่า เธอมีคนอื่นเธอมาหลอกเขาเพราะฉะนั้นนะคะการที่จะทำให้เขาเปิดใจคุณต้องแสดงความจริงใจให้กับเขาด้วยจ้ะเดี๋ยวเขาจะเปิดใจให้คุณนะตอนนี้ความชอบให้อยู่ที่ประมาณ 70-75% นะคะก็อาศัยความสม่ำเสมอของเธอนะคะนะจะทำให้เขาเปิดใจมากขึ้นกว่านี้ใครชอบคำทำนายแม่นะคะพิมพ์คำว่าwitchwishนะจ๊ะ